สวัสดีครับ ผมชื่อแมนนะครับ แรงบันดาลใจในการมาเรียน โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบเที่ยวนะครับ ชอบฟังเพลง เวลาไปเที่ยวตามผับต่างๆ เห็นดีเจเขาเปิดเพลงแล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ดีครับ ผมเลยตัดสินใจมาเรียนเพื่อเป็นความรู้ติดตัว อย่างน้อยวันข้างหน้าผมก็สามารถเปิดให้เพื่อนๆในกลุ่มฟังได้ครับ สาเหตุที่มาเรียนที่นี่ก็คือผมก็ลอง search หาจาก Facebook นะครับ หาหลายๆช่องทาง ก็ได้มาเจอที่นี่ แล้วก็เพื่อนๆก็แนะนำให้มาที่นี่นะครับ พอดีเพื่อนๆเรียนอยู่ที่นี่เยอะ ก็เลยลองมาเรียนดู พอมาเรียนก็สนุกดีครับ อาจารย์เขาก็เป็นกันเอง เขาก็การันตีด้วยครับว่ามาเรียนที่นี่ สิบ วันเปิดได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้อาจารย์ยินดีคืนเงินครับ อยากให้พี่ๆน้องๆที่รู้สึกว่าชอบในดีเจชอบฟังเพลง ก็ลองมาเรียนกันได้นะครับที่ Bangkok DeeJay ขอบคุณครับ